ทำไมบริษัทมันจะนี้มันไม่ส่งซองกับมันเนี่ย เฮ้ยพี่ท้าผมเหมือนผมได้ยินโทรศัพท์ เออสวัสดีครับ เออคุณใช่คนท้ายคนนั้นหรือเปล่าครับที่สามารถกำจัด toilet ได้แบบทุกพักทุกพักเลย ใช่ครับผมคือคนนั้นนั่นแหละครับ เออผมมีอะไรจะให้คุณช่วยเหลือหน่อยอะคือตอนนี้พวก toilet เนี่ยมันได้บุกเข้ามาในบ้านผม แล้วมันก็บุกไปที่โต๊ะงานวันขอบคุณพระเจ้าของผมอะคุณช่วยไปจัดการหน่อยได้ไหมครับ ครับผมค่าตอบแทนเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรู้ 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 ว้าวเพนทริกนี่คือสถานที่ที่เราจะต้องมาปกป้องนะคะ เป็นโต๊ะเลี้ยงเอ่องานขอบคุณพระเจ้าวางคิวปิดสุดที่รักของผมก็แล้วกันจัดการ คือเราต้องรีบจัดการมันให้เส้นซ่านะคะก่อนที่มันจะมากินเค้กนะคะคือมันอาจจะไม่กินแหละแต่มันจะทิ้งรอยสีน้ำตาลน้ำตาลไว้เต็มไปหมดเลย อ่าพี่คะแสดงว่าเค้กนี้โดน skibidi toilet จัดการไปแล้วสิเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้มันน้ำตาลอยู่แล้วโว้ย แล้วก็แซนต้าคนดีคนเดิมนะคะคือผมไม่รู้ว่าเกมอัปเดตไปถึงไหนแล้วจะมีตัวอะไรบ้างเพราะว่า เออ ฉันเพิ่มเกราะป้องกันให้แกนะตอนนี้สามารถกันการนอนหลับได้ถึงสองครั้งเลยทีเดียว toilet ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมไม่ช้าจังเลยอ่ะไม่รอแล้วอัปเกรดเลย <laughs> แล้วนี่พวกมันออกมาจากไหนเนี่ย คืออะไรอ่ะ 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 เหมือนคนเลยอ่ะ <laughs> หรือเปล่า จ้างเออแมงมุมนาฬิกานะคะแมงมุมแห่งกาลเวลาเว้ยมาช่วยกำจัดหน่อย โลกในอนาคตนะคะเขาสามารถกำจัดโลกปัจจุบันได้เว้ย แต่เดี๋ยวไม่ใช่กำจัดจนคลิปนี้หายไปนะเว้ย
โอเค ผมรู้แล้วว่าคลิปนี้วันลงทันกับวันขอบคุณพระเจ้า ซึ่งจะตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นวันที่
โอเคแค่นั้นแหละ พอ พอผมบอกเลยนะว่าคิวปิดเนี่ยมันแม่นมากนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแมงมุมบังแต่เขาก็สามารถยิงลอด toilet ได้เว้ย นายใช้พันแปดในการอัปเกรดเลยเหรอเนี่ย นี่ไงเราอัปเกรดเขาแล้ว เขามีอะไรเพิ่มหรือเปล่า
ผมไม่ได้มีรูปร่างอะไรผมซื้อหรอกครับผมมีแต่ตัวที่สุดยอดของคุณ
โอเค แต่ทำไมอัปเกรดก็เราไป damage ในรถล่ะ ขอเงินอีกห้าร้อยได้แล้ว อัปเกรดได้อุ้ยนี่ไงเขามี เอ โอ อี แล้ว อู้ดูดิรัวเลยรัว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  อุ้ยบอส toilet สองจุดศูนย์ เลือดแสนแปดนะครับ แสนแปดเลยละแสนหนึ่งระหว่างนี้เราน่าจะชิลนะคะเพราะฉะนั้นเราออกไปสำรวจกันดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องปกป้องใช่ไหมเนี่ยทางออกของเจ้าไก่ แล้วก็จะมีของที่เอาไว้ว่าพระเจ้านะครับ เพราะอยากรู้ว่าเราสามารถที่จะลงไปข้างล่างได้หรือไม่ เออเดี๋ยวค่อยลองแล้วกันรอให้มันชิลก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะขึ้นมาไม่ได้นะครับ ถ้าเดี๋ยวนะเขาคนที่โทรมาหาเราก็เป็นยักษ์เหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะหลุดจะหลุดมันมีความรู้สึกใกล้จะหลุดเพราะฉะนั้นเราอัปเกรดโอ้ยคงไม่เพิ่มขึ้นแต่ว่า น่าจะมีการโจมตีที่โหดขึ้น อุ้ยเลือดสองแสนสองแสน แต่มันไม่สามารถที่จะหนีพ้นโลกแห่งความจริงได้นะครับเออ พูดเทเหลือเกินอุ้ยเลือดสามแสนเจ้าตัวพ่นไฟ แต่ว่าก็ไม่ เออพี่ท่านไม่เหมือนผมได้ยินเสียงโทรศัพท์อีกแล้ว เป็นไงบ้างล่ะครับ ก็ชิลๆสบายๆเลยครับทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ ฉันซื้อของจัดงานเลี้ยงอยู่นะเดี๋ยวกลับมานะ โอเคครับ ก็อยากรู้ขนาดเขาจริงๆเลยว่าเขาจะตัวเบิ่มขนาดไหน เฮ้ยเดี๋ยวนะมีไก่ด้วยไก่ไก่ toilet <laughs> ไก่งวงโอ้ยไก่งวงก็โดนไก่พันนะครับผมบอกเลย น่ากลัวผมต้องเรียกพี่ใหญ่ออกมานะครับ นี่อันอันนี้อาจจะเป็นแค่เอ่อ อนาคตนั้นไกลนี้นะครับแต่นี่คืออนาคตแบบร้อยล้านปีเลยเว้ย ดูดิเขาโคตรเท่เลย เสียงมันคุ้นๆฮะ เอา คือเขามีความสามารถที่จะเอ่อทำให้เจ้าพวก toilet นะครับ เขาก็มีนี่สายฟ้าพิฆาตดับเวลานะครับคือเขาจะหยุดเวลาเว้ยแล้วก็ ทุกอย่างจะไม่เคลื่อนที่เลยโอเคตอนนี้น่าจะชิลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราลงไปสำรวจกันดีกว่า เออน่าสงสัยว่าผ้านี่มันใช่ภาพจริงไหม หรือว่าเป็นแค่ก้อนหิน ว่าแล้ว Roblox Roblox มาทำไม่น่าจะทำภาพจริงได้ นะแบบผมบอกเลยว่า เฮ้ยออกไปข้างนอกกัน โอเคความลับที่แท้จริงนะครับ คือเขาไม่ต้องการที่จะเปลืองพื้นที่ใช่ไหมเขาก็เลยปล่อยโล่งเพราะว่าผู้เล่นปกติเขาก็ไม่น่าจะลงมาแบบเรานะครับเพราะเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้เล่นปกติใครจะไปรู้นะครับกว่าผมจะขึ้นไปเสร็จก็คือ toilet กินไก่งวงหมดแล้วนะครับ ทำไมคลิปนี้มันดูกล่อยจังเลย <laughs> คลิปนี้มันดูกล่อยมากเลยอ่ะเพราะว่า toilet ไม่มีความโหดอะไรเลยนะครับ โอ้นี่ไงต้นไม้ยังเป็นแบบฤดูร่วงอยู่นะครับก็เลยเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แต่ที่เราเห็นในนั้นมันเป็นสีเขียวนะ ดูดิไปเที่ยวมาแป๊บนึงมันก็ยังปกติอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยมันชิลเกินไป ผมบอกเลยว่าโลกแห่งอนาคตเนี่ยจะมาแพ้ให้กับโลกปัจจุบันได้อย่างไรเล่า เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ พลังอะไรกัน สามารถเดินกลับได้ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ที่เราเริ่มอ่อนแออัปเกรดก่อนอัปเกรด เพิ่มความโหดระดับล้านเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางเพิ่ม ผมคิดว่ารอบนี้มันน่าจะง่ายเกินจนเราแทบไม่ต้องลบพวกนี้ทิ้งเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ผมว่าเราไม่ควรลบทิ้งด้วยนะเพราะว่าไอ้พวกนี้ทิ้งเงินเยอะมาก การเวลาเป็นสิ่งที่ราคาแพง เนี่ยไม่มีตัวเลือดหนึ่งล้านโผล่มา
A few minutes later.
ผมอยากรู้หัวหน้าที่แท้จริงของไอ้พวกนี้เหลือเกินเนี่ย บอกไปกระต่ายก็ไม่ใช่เพราะว่าเราฆ่ามันทิ้งไปแล้ว หรือว่ามันมีหัวหน้าใหม่ เฮ้ยเจ้ากรีช เจ้ากรีช อุ้ยรอบนี้มีมีตัวโหดเยอะว่ะ
<laughs> Yeah, boy.
ดูดิมีบอสเต็มไปหมดเลย
A few moments later.
โอ้โหดูดิแซนต้าโดนแบบโดนแกงนะครับ แซนต้าคุณต้องคุณต้องมีชีวิตอยู่รอดจนถึงงานวันคริสต์มาสให้ได้เลยนะ แต่ฉันคิดว่าฉันน่าจะไหลตายไปก่อนนะคะ โอเค เรื่องของคุณ <laughs> เฮ้ยไม่พาสิบแล้วเอสสุดท้ายแล้วหรือเปล่า Giant Turkey Toilet เมื่อกี้เราเจอตัวเล็กๆอันนี้ตัวใหญ่ๆ เฮ้ยเดี๋ยวนั้นเลือดไม่ลดเลย อย่างนี้ต้องหยุดเวลา จะตายแล้วจะตายแล้วเย้เฮ้ยเดี๋ยวนั้นมีตัวข้างหลังด้วย ห้าทีใช้ใหม่ได้เอ้ยแต่ไม่แต่ไม่น่าไม่น่าจะรอดพ้นไม่ได้ตอนนี้เลือดเหลือหกล้านแล้วตอนนี้เขาก็ติดบักนะครับ อุ้ยแกไม่รอดแน่แกจะต้องไปอยู่ในร้านไก่วิเชียรบุรีแกเข้าใจไหม เอ้ยพี่ผมได้ยินโทรศัพท์อีกแล้วใครโทรคันกันมั้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออคุณ THADGAME ค่ะ คือพอดีว่าบุรุษไปรษณีย์ที่รับจดหมายของคุณส่งไปที่ตำบลเอลันตริกได้ลางานแล้ว ซึ่งจะทำให้การรับจดหมายครั้งนี้ล่าช้าไปอีกเป็นหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ